สวัสดีค่ะ สวัสดีกับท่านผู้ชมในตอนนี้ด้วยนะคะ วันนี้พบกับ Karamail TV เช่นเคยนะคะ วันนี้รู้สึกเหงาๆไม่มีอะไรทำก็เลยมาทำนาฬิกาอย่างนี้ ซึ่งทำอย่างนี้มันง่ายมากๆเลย ซึ่งใครก็ทำได้ แต่ก็ดูนะคะ โอเค อุปกรณ์ก็คือหนึ่ง อุ๊ยขอโทษนะคะประตูไม่เกี่ยวค่ะ โอเคดีมาก อุปกรณ์ก็คือ หนึ่ง บล็อกอะไรก็ได้นะคะสอง อันนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็สามนาฬิกาสี่แล้วก็ วงกตดาว เก็บนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ แต่ที่จริงนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้อาจจะติดพื้น ก็ได้นะคะ เราจะมาใส่กันเถอะ เราควรอะไรนะคะ แบบนี้ ดังนั้นมันสูงประมาณ นี้ใช่ไหมคะ เราจะให้มันต่ำลงประมาณนี้ไหม ไม่เอาอะประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็วางมารอบๆนี้ เราไม่ต้องวางรอบ วางข้างนี้ค่ะไม่เกี่ยว วางข้างนี้แล้วก็วางอย่างนี้ค่ะเราอย่าวางแบบนี้ เป็นไม่ใช่เราอย่าวางอย่างนี้นะคะแล้วก็มันไม่ได้ค่ะ อย่างเงี้ย จะไม่ได้เราต้องหันหน้าหาบล็อกนั่นเลย แล้วก็นี่ สุดท้ายคือเนี่ยค่ะ แต่ยังไม่ท้ายสุดเอาไปด้วยกัน โอเค เราก็ทำเสร็จแล้วงั้นเราขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะถ้าเราพูดเบาไปหน่อยหรือว่าดังไปแล้วก็ขอโทษหน่อยบางครั้งมันก็เสียงดังบางครั้งก็เสียงเบานะคะ อย่าลืมติดตามและกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย